หนูมาลีเล่นหินดินทราย หินดินทราย หินดินทราย หนูมาลีเล่นหินดินทรายรูปร่างมันคล้ายลูกกวาด สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆอนุบาล3/3ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบเบ้พุทธิพรพลายโถอีกเช่นเคยนะคะ และสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กับหน่วยที่มีชื่อว่า หิน ดิน ทราย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชม รับฟังความรู้และสาระดีๆเกี่ยวกับดิน หิน ทรายได้เลยค่ะ สาระที่ควรรู้ 1. ลักษณะของดินหินทราย 2. สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย 3. สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย 4. ประโยชน์ของดิน หิน ทราย และ 5. เครื่องใช้ที่ทำจากดิน หิน ทราย มาสังเกตลักษณะดินหินทรายกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ดูสิว่าดิน หิน ทราย จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรค่ะ ดินมีเนื้อค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีปานกลาง ดินจะมีช่องว่างระหว่างเม็ดดินพอเหมาะ มีแร่ธาตุอาหารพืช และเหมาะสำหรับการใช้เพาะปลูกค่ะ ลักษณะของหิน หินคือมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ มีทั้งหินก้อนเล็ก และหินก้อนใหญ่ ทราย เป็นดินที่เกาะตัวไม่แน่น ระบายน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้น้อย แล้วก็พังทลายได้ง่าย มีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีค่ะ ทรายมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการยึดธาตุอาหารนั้นมีน้อย พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณทรายจึงมักขาดน้ำและธาตุอาหารค่ะ และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ดินเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นานาชนิด เช่น มด ปลวก แมลงต่างๆ กิ้งกือ ตะขาบ ไส้เดือน งู แล้วสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย มีอะไรบ้างคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย ก็อย่างเช่น แร่ธาตุ อากาศ น้ำ ซากพืชซากสัตว์ หรือใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาค่ะ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย 1. ประโยชน์ต่อการเกษตร เพราะดินเป็นต้นกำเนิดของการเกษตร และแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ 2. การเลี้ยงสัตว์ ดินเป็นแหล่งอาหารสัตว์ทั้งพวกพืชและหญ้าที่ขึ้นอยู่ 3. เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แผ่นดินเป็นที่ตั้งของเมืองและบ้านเมือง 4. เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ และก็มีส่วนสำคัญคือ ส่วนที่เป็นของแข็ง ได้แก่ กรวด ทราย ตะกอน และส่วนที่เป็นของเหลว เครื่องใช้ที่ทำมาจากดิน หิน ทราย เครื่องใช้ที่ทำจากดิน เช่น บ้านดิน เครื่องปั้นดินเผาต่างๆ เครื่องใช้ที่ทำจากหิน เช่น กำไลหิน โต๊ะหิน ครกหิน เครื่องใช้ที่ทำจากทราย เช่น การสร้างบ้านเรือนต่างๆ ก็จะต้องใช้ทรายเป็นส่วนผสมในการก่อสร้าง คำถามท้ายบทเรียน สัตว์ชนิดใดเอ่ย ที่อาศัยอยู่ในดิน เฉลย งูเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเอง มีใครตอบถูกไหมคะ แล้วนอกจากงูยังมีอะไรอีกนะ ตอบกันเข้ามาหน่อยค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Soil ดิน S O I L soil ดิน Rock หิน R O C K rock หิน Sand ทราย S A N D sand ทราย กิจกรรมหน่วย ดินหินทราย เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดหน่วยดินหินทรายขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆกับผู้ปกครองก็ร่วมกันไปสำรวจดินในบ้านของตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรน่าที่อยู่ในดินบ้าง แล้วเด็กๆก็วาดลงในช่องสีฟ้า แล้วเขียนในบรรทัดสีดำค่ะ เด็กๆคนไหนที่เสร็จแล้วก็ส่งผลงานการสำรวจดิน ภาพการสำรวจดิน ลงในอัลบั้มไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ